กราบสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านขอรับวันนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์เช่นเคยในช่วงกองบุญวัตถุมงคลนะครับ กองบุญวัตถุมงคลในวันนี้ก็จะขอนำเสนอนะฮะเหรียญดังแห่งยุคนะฮะนั่นก็คือ พระเสริมปัญญาตรีวันนะฮะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะ พระสมเด็จพ่อเสริมปัญญาตรีวันเป็นพระที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเตเวลการจนธรรมได้จัดทำและจัดสร้างขึ้นมานะพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบสาม นะฮะเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะเรียกว่าตรีวันนะฮะสมเด็จเสริมปัญญาตรีวันเนี่ยเป็นพระที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ทำมาเป็นกรณีพิเศษนะฮะเพื่อต้องการที่จะ อนุเคราะห์สงเคราะห์ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนะฮะที่มีความศรัทธาในองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นำอาราธนานะฮะสมเด็จพ่อเสริมปัญญาตรีวันนี้เพื่อไป เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจ นะฮะในการที่จะรักษาคุ้มครองตนเองพร้อมกับบุคคลในครอบครัวให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงทั้งภาวะสงครามนะทั้งป้องกันรังสีนิวเคลียร์ทั้งป้องกันโรคระบาดทั้งพุทธคุณครบเครื่องนะฮะเป็นมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นมหาลาภ นะแล้วก็ให้ความคล่องตัวในเรื่องการทำมาหากินให้ความคล่องตัวในเรื่องของการเงินการทองลาภผลต่างๆนะและที่สำคัญก็คือสมเด็จพ่อเสริมปัญญาตรีวันนี้ อาจจะเหมาะที่สุดได้แก่ นักเรียนฮะและผู้ที่ภาวนานะฮะภาวนาก็คือเสริมปัญญาเสริมวิปัสสนาทำให้มีความจำดีขึ้น นะฮะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จัดสร้างฮะเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้มีสามเนื้อก็คือเนื้อตะกั่วนะฮะเนื้อทองแดงและเนื้อทองเหลืองนะฮะ เนื้อตะกั่วเนี่ยมีความพิเศษก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าเนื้อตะกั่วเนี่ยสามารถรับประจุพลังงานนะฮะได้ดีรองจากเนื้อทองคำเพราะว่าเนื้อตะกั่วเนี่ยสร้างขึ้นมาจากเนื้อทองเงินนาคผสมกันนะฮะแล้วก็เนื้อทองแดงฮะแล้วก็เนื้อทองเหลืองฮะเนื้อทองเหลืองนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่า ความ สูสีกับเนื้อทองคำหมายถึงว่าความงดงามรวมทั้งสีสันนะฮะก็คล้ายๆเนื้อทองคำนะฮะเพียงแต่ว่าไม่ใช่เนื้อทองคำเท่านั้นเองนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดินะฮะเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐม นะของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าขนุนนะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมทองคำวัดท่าขนุนนะฮะด้านหลังก็จะเป็นนะฮะ รูปนะฮะสัญลักษณ์แห่งปัญญานั่นก็คือสัญลักษณ์รูปดอกบัวนะฮะแต่ยันนี้ผู้รู้ท่านบอกว่าเป็นยันพลิกชีวิตนะฮะด้านล่างยันพลิกชีวิตหรือด้านล่างแห่งสัญลักษณ์แห่งปัญญาแห่งดอกบัวนี้นะชื่อว่าเขียนว่าวัดท่าขนุนนะฮะจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะด้านบนก็จะเป็นยันอุณาโลม นะพร้อมกับแสงรัศมีนะฮะรัศมีก็เป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญานั่นเองนะฮะดังนั้นพระรุ่นนี้ไม่ใช่เป็นพระเฉพาะเสริมปัญญา แต่เป็นสมเด็จเสริมปัญญาตรีวันพุทธคุณครบเครื่องเอกอุที่สุดแห่งยุคนะฮะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าในวันพุทธาภิเษกเมื่อวันที่สิบสามเมษายนปีหกเจ็ด นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เห็น นะพระพุทธนิมิตนะฮะ ทำเป็นลำแสงนะฮะพุ่งมาจากเบื้องบนสูงสุดจากพรหมจากพระนิพพานถึงพรหมโลกถึงเทวโลกพุ่งลงมาที่ประรำพิธีนะฮะแล้วก็พระแสงทองคำนั้นก็แผ่ปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณโดยเฉพาะตรงกองวัตถุมงคล นะกองวัตถุมงคลก็จะเป็นลำแสงทองคำขนาดมหึมาขนาดใหญ่นะฮะ พุ่งลงมาพร้อมกับเป็น แก้วระยิบระยับพริบพรับแพรวพราวเปรียบเสมือนดั่งแก้วเก้าประการนั่นเองนะฮะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กสงสัยก็เลยถามพระก็คือถามสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าแต่สมเด็จพ่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญแสงแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพ่อก็เลยได้ตอบพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กว่าก็ก็เธอ ขอให้ฉันทำให้ครบเครื่อง ที่สุดก็เลยต้องทำพร้อมๆกันลำแสงจึงออกมาเป็นสีทองแล้วก็เป็นสีแก้ว ต่างๆนานาเหล่านี้เพื่อให้ พุทธคุณจะได้ครบเครื่องทำพร้อมๆกันนะนั่นว่าอย่างนี้นะฮะพร้อมๆกันก็คือหมายถึงว่าเรื่องอะไรก็ทุกด้านนะฮะ ป้องกันภัยสงครามรังสีนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาดป้องกันภูตผีปีศาจเป็นมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย นะเป็นมหาลาภนะเป็นลาภผลช่วยในเรื่องกองการทำมาหากินธุรกิจกิจการงาน นะฮะแล้วก็เสริมปัญญา นะนั่นก็คือใครนำไปภาวนาก็จะช่วยให้มีความจำดีเป็นกรณีพิเศษนะฮะอันนี้ก็เรียกว่าสมเด็จพ่อ เสริมปัญญานะฮะตรีวันแห่งวัดท่าขนุนนะฮะท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ ฮะ เอ็ม อี เอ ดี เมธแปดแปดสี่เจ็ด ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะฮะ สมเด็จเสริมปัญญาตรีวันแห่งวัดท่าขนุนสวัสดีครับ